You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
ก็เดี๋ยวมาต่อกัน paper สุดท้ายนะครับของคุณโจ้เกี่ยวกับการเปิดเผยมุมมองทางธุรกิจปี 2024 นะครับของ WHA นะครับว่าเป็นยังไงเชิญทางคุณโจ้ได้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วาครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับก็เมื่อวานนี้ก็ เป็นงานที่จัดที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่นะครับสำหรับการแถลง Business Outlook ของ WHA ในปีนี้นะครับก็คนที่เข้าไปร่วมงานก็คงจะได้พลังบวกนะครับจากทางผู้บริหารหลายๆท่านที่ส่งออกมานะครับก็ คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่มีผลประกอบการในปีนี้ที่น่าจะสดใสนะครับทั้งในเชิงของตัว operation ก็คือตัวยอดขายที่ดินการให้เช่าที่ดินโทษทีการให้เช่าโรงงานรวมถึงในเชิงของโอกาสในการที่จะสร้าง new high สำหรับตัวกำไรสุทธิด้วยนะครับ ก็บริษัทก็มีมุมมองเชิงบวกนะครับต่อแนวโน้มการเติบโตของธุรกิจหลักของบริษัททั้ง4 business นะครับหลักๆเนี่ยถูก drive โดยในส่วนของการกระแสการเคลื่อนย้ายฐาน การลงทุนนะครับที่ปัจจุบันนี้ยังค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่นะครับก็มาจาก geopolitical tension ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับแล้วก็ทำให้ในส่วนของนักลงทุนเนี่ยพยายามจะกระจายการลงทุนออกจากทั้งจีนแล้วก็ไต้หวันนะครับซึ่งไทยกับเวียดนามก็เป็น2ประเทศที่มีโอกาสที่จะได้รับ อานิสงส์ในส่วนของตรงนี้ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนปีนี้แล้วก็บริษัทคาดหวังถึงปีหน้าด้วยนะครับ ธีมของบริษัทในปีนี้ที่บริษัทอยากจะให้ตัวเองเป็นเนี่ยเขาพยายามที่จะ เปลี่ยนตัวเอง หรือว่า transform ตัวเองเนี่ยเป็น tech company นะไม่ได้เป็นนิคมอุตสาหกรรมแล้วเขาจะไปลิงก์เกี่ยวกับเทคโนโลยีมากขึ้นเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการขับเคลื่อน business unit ต่างๆของเขาให้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็ detail ก็คงจะมีในรายละเอียดเยอะเดี๋ยวบริษัทก็คงจะค่อยๆปล่อยออกมาเพิ่มเติมแต่ว่าในส่วนของสิ่งที่สำคัญที่เราได้จากเมื่อวานนี้เนี่ยก็คือว่า ยอดขายที่ดินนะครับสำหรับธุรกิจที่สำคัญที่สุดของบริษัทเนี่ยปีที่แล้วก็จบที่ 2,767 ไร่นะครับซึ่ง สูงกว่าเป้าต้นปีที่เขาตั้งไว้ 1,750 ไร่เนี่ยถึง 58% นะครับถ้าใครจำกันได้ปีที่แล้วลูกค้าใหญ่ๆในเมืองไทยก็ฉางอันออโต้เนาะที่มาซื้อที่ดินทำรถ EV 250 ไร่ในไทยแล้วก็มี Foxconn นะครับที่ไปซื้อที่เวียดนามของตัวนิคมของเขานะครับ ขณะที่ช่วงต้นปีเนี่ยก็ flow ของ การที่เข้ามาของลูกค้านะครับ ยังเยอะอยู่มากนะครับบริษัทมีการเปิดเผยถึงระดับที่ว่า มีลูกค้า300 500 700 1,000 ไร่นะครับต่อรายเนี่ยเข้ามาพูดคุยกับบริษัทเนี่ยอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในส่วนของ การเติบโตของยอดขายนิคมในปีนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะยังยืนได้ในระดับสูงมีโอกาสที่จะโตจากปีที่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงต้นปีเนี่ยเขาขอตั้งเป้าที่ เป็นเป้าที่ไม่ได้รวมลูกค้ารายใหญ่ ที่มันอาจจะทำให้ตัวเลขมัน deviate ได้เนี่ยก็ตั้งเป้าที่ 2,275 ไร่นะครับซึ่งก็มากกว่าเป้าต้นของปีที่แล้วเนี่ยประมาณสัก 30% นะแต่ว่าโอเคมันอาจจะดูต่ำกว่าสิ่งที่เขา achieve ได้ในปีที่แล้วอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็มีความเป็นไปได้ว่าในช่วงกลางปีเนี่ยถ้ามีความชัดเจนของลูกค้ารายใหญ่เนี่ยก็จะมีการ ปรับเป้ายอดขายขึ้นเช่นเดียวกับปีที่แล้วนะครับ ส่วนธุรกิจโลจิสติกเองเนี่ยปีนี้ก็คิดว่าน่าจะมีการขายโรงงานแล้วก็ warehouse ให้กับตัว REIT เนี่ยได้มากกว่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วจบ 3,500 ปีนี้คงจะเป็น 5,300 นะครับเหตุผลหลักก็เป็นเพราะว่าปีที่แล้วเขามีการไปซื้อหุ้น 50% ใน CGL นะครับก็ เป็นบริษัทที่เกี่ยวเนื่องกับ PTTGC นะครับแล้วก็ทำมี warehouse บางส่วนเขาก็เลย unlock value มาก่อนซึ่งตรงเนี้ยมันก็ทำให้ในมุมของตัว bottom line ที่ generate จากการขาย asset เนี่ยมีโอกาสที่จะมากขึ้นนะครับธุรกิจน้ำกับธุรกิจไฟก็มีการตั้งเป้าที่ค่อนข้าง aggressive โต double digit นะครับจากฐานของปีที่แล้วที่ก็ไม่ได้ต่ำแล้วนะครับก็เป็น flow ของ ยอดที่มันจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนลูกค้าในนิคมที่เพิ่มขึ้นอันนี้เป็นหลักเลยนะครับส่วนดิจิทัลนะครับก็มีการทำแอปพลิเคชันอะไรเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่า เราขออนุญาต ยกตัวอย่างนิดนึงแล้วกันก็จะมีแอปพลิเคชันที่ทำธุรกิจใหม่เกี่ยวกับโลจิสติกก็คือเขาจะมีการให้เช่ารถบรรทุกไฟฟ้า นะครับเป็น lease ออกมาปีที่แล้วเนี่ยทำไปแล้ว25คันปีนี้ตั้งเป้าจะขึ้นไปเป็น 1,000 คันนะครับแล้วก็จะมีการทำ EV Charging Station นะครับในบริเวณที่มีการให้เช่าก่อนแล้วอาจจะขยายต่อไปในอนาคตก็จะเป็น new business ที่บริษัทใช้ดิจิทัลเข้ามาช่วย cooperate syndicate กับ existing business ของเขานะครับแล้วก็มีการในทำของแอปพลิเคชันสำหรับ healthcare business นะครับก็ provide ให้กับทางลูกค้าในนิคมและอาจจะขยายต่อไปในอนาคตมันเองเนี่ยในมุมของเราเองเนี่ย outlook ของบริษัทยังดีอยู่นะครับแม้ว่าปีที่แล้วเนี่ยตัวรายได้บริษัทก็เปิดเผยมาว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 17,200 ล้านก็เป็น all time high นะซึ่งโชคดีจริงๆก็ in line กับตัวเลขที่เราทำใกล้เคียงกันมากเลยนะครับซึ่งปกติมันจะไม่ใกล้ขนาดนี้แต่ว่าพอตรงนี้ออกมาเนี่ยมันใกล้กันก็ถือว่า ทำให้เราประเมินว่ากำไรในไตรมาสที่4เนี่ย ที่เราทำไว้ที่ 2,300 ล้านเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยโอกาสที่บริษัทจะทำ new high ในเชิง bottom line ที่เราประเมินไว้เนี่ยที่ 4,300 ล้านเนี่ยก็ยังเป็นไปได้อยู่นะครับก็มองทั้งหมดเป็นบวกนะครับแล้วก็ ในเชิงของยอดขายที่ดินที่จะเป็น key catalyst เนี่ยก็คงจะเข้ามาในช่วงครึ่งปีแรกได้มากกว่าในส่วนครึ่งปีแรกปีที่แล้วเพราะฉะนั้นในเชิงของตัว catalyst ใน short term ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับก็เป็นหนึ่งในบริษัท property ไม่กี่รายนะครับที่มีความชัดเจนของ business operation แล้วก็ในเชิงของ earning outlook ที่ solid นะครับก็ยังเป็น outperform นะครับ target price อยู่ที่ 5.70 บาทครับพี่วาครับ
ครับเดี๋ยวถามสั้นๆคุณโจ้ WHA กับอมตะคุณโจ้ชอบอันไหนครับ
โอเคจริงๆก็ชัดเจนทั้ง2บริษัทนะครับในเชิง business นะเราจริงๆเราชอบทั้ง2บริษัทแหละนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมาดู to be fair เนี่ยในเชิงของความคาดหวัง ของนักลงทุนเนี่ยต่อ WHA อาจจะมีมากกว่านะครับเพราะว่าในเรื่องของยอดขายที่ดินที่มีมากแล้วก็ลูกค้าที่เป็น
อืม
big name ที่เขาเปิดเผยออกมาก็ทำให้ตลาดให้น้ำหนักในส่วนตรงนี้มากเพราะฉะนั้นในเชิง valuation เองเนี่ย WHA อาจจะมี premium เมื่อเทียบกับอมตะนิดนึงนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่อง market cap นะครับซึ่ง WHA ใหญ่กว่าอมตะเกิน2เท่านะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในมุมของ
อืม
flow ถ้าเกิดมีกองทุนรายใหญ่ที่จะลงทุนหรือว่านักลงทุนต่างชาติที่จะเข้าหรือจะออกเนี่ย WHA ก็จะมีความผันผวนในเชิงของตัวการลงทุนจากประเด็นเรื่อง flow มากกว่านะครับตัวอมตะเพราะฉะนั้นเองเนี่ย คนที่ถืออมตะก็คงจะชอบในเชิง valuation ที่อาจจะถูกกว่านิดหน่อยแล้วก็ในเรื่องของความผันผวนของราคาที่อาจจะน้อยกว่าจากเรื่องของรายใหญ่ที่จะเข้ามาครับพี่วาครับ
อืม โอเคครับขอบคุณครับคุณโจ้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ